พี่น้องริษยา ณ หมู่บ้านกลางหุบเขา มีชายผู้หนึ่งชื่อพ่อศิลป์ เขาอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าแก่หลังหนึ่ง ซึ่งสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน มีลูกสองคนที่เกิดจากภรรยาคนเดียวกัน แต่มีหน้าตาต่างกันราวฟ้ากับเหว สอนเป็นลูกชายคนโต ผิวขาวนวลเหมือนข้าวสารใหม่ ผมตรงสีทองเป็นเงางามเหมือนไหม เขาเป็นเด็กที่คนในหมู่บ้านชื่นชมว่างดงามประหนึ่งเทพหนุ่มจากนิยายโบราณ ส่วนสนเป็นลูกชายคนเล็ก กลับมีลักษณะตรงกันข้าม เขามีผิวที่ดำคล้ำอย่างกับเงาะป่า ผมหยิกหย่องยุ่งเหยิงเหมือนรังนกแห้ง เด็กๆคนอื่นมักล้อเขาว่า ไอ้กาดำ แต่ถึงแม้รูปลักษณ์ต่างกัน ทั้งสองก็เล่นด้วยกันเสมอในทุ่งกว้างหลังบ้าน จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองกำลังไล่จับผีเสื้ออยู่หลังบ้าน พวกเขาได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากห้องเก็บของใต้ถุนบ้าน เสียงดังกรอบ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  ดังชวนขนลุก ทั้งสองหยุดวิ่งแล้วมองหน้ากัน ก่อนจะค่อยๆย่องไปเปิดประตูบานเก่านั้น ในห้องเก็บของช่างมืดมิด มีเพียงแสงแดดลอดผ่านช่องไม้ เผยให้เห็นกระจกเก่าแก่บานหนึ่ง ที่มีกรอบไม้สลักลายเถาวัลย์โบราณ หน้ากระจกเต็มไปด้วยฝุ่น แต่พอสอนเอามือปัดออกเท่านั้น ภาพของเขาก็สะท้อนกลับมา หล่อเหลาราวกับเจ้าชายในตำนาน สอนยิ้มกว้างจนแก้มปริ แล้วพูดว่า โอ้โห ฉันนี่รูปร่างหน้าตาช่างดูดีจริงๆเลย สนชะโงกหน้าไปมองบ้าง แต่เมื่อเขาเห็นภาพตัวเองก็ต้องเบือนหน้าหนี ใบหน้าเขาในกระจกยิ่งดูหยาบกระด้าง ผมเผ่ากระเซาะกระเซิงยิ่งกว่าที่เคย สอนพูดพลางยืดอกว่า นี่สน พี่คิดว่าพี่น่ะดูมีเสน่ห์เหลือเกิน ผิวพรรณก็ดูดี แถมหน้าตาก็ผ่องใสกว่าเอ็งอีกนะ คำพูดนั้นเหมือนหินหนักทับหัวใจของสน เด็กชายกำมือแน่น หน้าแดงด้วยความอับอาย เขาผลักพี่ชายล้มลงกับพื้นอย่างแรง แล้วตะโกนเสียงดังออกมาว่า เฮ้ย ฉันเกลียดพี่ เสียงนั้นดังก้องไปทั่วบ้าน พ่อศิลป์ที่กำลังตัดฟืนอยู่หน้าบ้านได้ยินชัดถนัด พ่อจึงได้รีบวิ่งมาในห้องเก็บของทันที เมื่อเห็นลูกชายคนโตล้มอยู่กับพื้น และลูกคนเล็กยืนทำหน้าบึ้งอยู่ พ่อศิลป์ก็เลยถอนหายใจยาวๆ และเขาพูดพลางนั่งลงข้างลูกชายว่า เฮ้ย พ่อเคยได้ยินตำนานของกระจกบานนี้ ว่ามันไม่ได้สะท้อนเพียงรูปลักษณ์ภายนอก แต่มันจะสะท้อนสิ่งที่เรารู้สึกต่อกันด้วย เออนี่สอน ลูกมีใบหน้างดงามราวเทพบุตร แต่ถ้าหากลูกพูดจาไม่น่าฟัง และพูดดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น ความงามนั้นก็เป็นเพียงแค่เปลือกนอก เมื่อลูกมีรูปโฉมที่หล่อเหลางดงามแล้ว ก็ควรมีจิตใจที่ดีงามเหมือนกับใบหน้าของลูกด้วยนะ แล้วพ่อศิลป์ก็หันไปหาสนที่กำลังเช็ดน้ำตา ลูกสน พ่อรู้ว่าลูกอาจไม่ได้งดงามดั่งเจ้าชายในตำนาน แต่ลูกเป็นคนที่มีจิตใจที่ดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีเมตตาและยิ้มแย้มอยู่เสมอนะสน ลูกก็เป็นคนที่งดงามเหมือนกับพี่ของลูกเช่นกันนั่นล่ะ จากนั้นพ่อศิลป์พาลูกชายทั้งสองไปที่ลำธารและให้ทั้งคู่มองเงาสะท้อนของตัวเองในน้ำ ในน้ำไม่มีใครแต่งเติม ไม่มีกรอบทอง ไม่มีมายา มันสะท้อนภาพสิ่งที่เป็นจริงที่สุด เหมือนจิตใจของเรา สอนก้มหน้าด้วยความละอาย ส่วนสนก็ยิ้มออกมาเป็นครั้งแรกในวันนั้น คืนต่อมากระจกบานเก่าถูกเก็บใส่หีบ และฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน และตั้งแต่นั้นมา สอนเขาก็เปลี่ยนไป เขาเริ่มหัดพูดจาดีๆ กับน้องชาย และช่วยงานในไร่ไม่เคยบ่น ส่วนสนก็เริ่มรักตัวเองมากขึ้น เพราะเขารู้แล้วว่า ความงามไม่ได้อยู่แค่ในกระจก แต่มันอยู่ในแววตาและรอยยิ้มที่มองโลกด้วยใจที่ดี หลังจากคืนที่พ่อศิลป์ฝังกระจกวิเศษไว้ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทั้งบ้านก็ดูสงบและอบอุ่นขึ้น สอนกับสนเริ่มเข้าใจกันมากขึ้น ทุกเช้าสอนจะช่วยน้องเก็บผัก และสนจะคอยปัดกวาดบ้านด้วยรอยยิ้ม จนเพื่อนบ้านต่างพากันชมว่า ลูกๆของนายสินนี่ดีทั้งคู่จริงๆเลยนะเนี่ย แต่แล้ว คืนหนึ่ง ท้องฟ้ากลับมืดมิดสนิท ทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความเงียบงัน มีเพียงเสียงลมพัดหวีดหวิวเบาๆ เหมือนบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวใต้ดิน สนเขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะฝันประหลาด ในฝันเขาเห็นกระจกเก่าบานนั้น มันลอยขึ้นมาจากใต้ต้นไม้ใหญ่ กรอบไม้สลักลายเถาวัลย์เปลี่ยนเป็นรากไม้สีดำขดพันกันแน่น แล้วเสียงหนึ่งก็กระซิบเบาๆในหูเขา เจ้าคือผู้ถือหัวใจบริสุทธิ์ มารับสิ่งที่เป็นของเจ้า สนสะดุ้งตื่นหอบหายใจรัวๆ แล้วหันไปมองพี่ชายที่ยังหลับสนิทอยู่ แต่ความรู้สึกในใจของเขานั้นมันไม่สงบเลย รุ่งเช้า สนตัดสินใจเล่าเรื่องความฝันให้พ่อศิลฟัง พ่อนิ่งเงียบไปนาน ก่อนเขาจะเอื้อมมือไปเปิดหีบไม้เก่าๆที่อยู่ใต้เตียง แล้วหยิบหนังสือโบราณเล่มหนึ่งออกมา แล้วพ่อศิลก็พูดเบาๆว่า กระจกบานนั้น มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องประดับหรือของเก่าหรอกนะลูก หากแต่เป็นกระจกแห่งเงา ที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษน่ะ มันสะท้อนทั้งแสงและเงาของใจมนุษย์ แต่ถ้ามีใครเปิดผนึกมันในยามที่ยังมีความริษยาในใจ กระจกจะปลุกเงาริษยานั้นขึ้นมา สนถามอย่างงงๆกลับมาว่า เงาคือเงาอะไรหรอครับพ่อ พ่อศิลพูดพลางเหลือบตามองลูกๆว่า ใช่ เงาที่ไม่ได้สะท้อนเพียงรูปลักษณ์ภายนอก แต่มันคือด้านมืดของผู้ที่เคยส่องมัน และในคืนวันนั้น สนผลักพี่สอนล้มลงพร้อมความโกรธ และพี่สอนเขาก็พูดสบประมาทสนด้วยความหลงตัว นั่นคือการเปิดผนึกกระจกเงาริษยา โดยที่ไม่ตั้งใจนะลูกสน สอนที่ได้ยินเรื่องราวก็ถึงกับหน้าถอดสี พ่อครับ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้กระจก และทันใดนั้นเอง พื้นดินใต้ต้นไม้ใหญ่ก็สั่นสะเทือนอย่างแรง ทั้งสามคนจึงรีบวิ่งออกไปดู แล้วต้องตกตะลึง เพราะว่าต้นไม้ใหญ่มันถูกแหวกออกตรงกลาง กระจกบานเดิมลอยขึ้นไปในกลางอากาศ แต่รอบกรอบเปล่งแสงสีดำทมิฬออกมา พร้อมเสียงหัวเราะเย็นชาดังขึ้นมาจากกระจก <laughs> ขอบใจที่ปลุกข้ากลับมาตื่นอีกครั้ง และในที่สุดข้าก็กลายเป็นอิสระเสียที <laughs> แล้วภาพในกระจกก็บิดเบี้ยว กลายเป็นภาพเงาของสอนและสน แต่เป็นเงาที่ดูน่าสะพรึงกลัว สอนในภาพมีดวงตาเย็นชา สีหน้าหยิ่งยโส และสนในภาพมีใบหน้าบึ้งตึง เต็มไปด้วยความริษยา เสียงจากกระจกกล่าวขึ้นมาว่า พวกเจ้าต้องเข้าไปในกระจกเงานี้ เพื่อเผชิญกับเงาของตนเอง หากเจ้าชนะ พลังของข้าจะถูกสะกดอีกครั้ง แต่ถ้าหากแพ้ เจ้าจะเป็นเพียงเงาในโลกนี้ตลอดกาล สอนหันไปสบตาน้องชาย นี่สน เราต้องไปด้วยกันนะสน ถ้าเงาเหล่านั้นเกิดจากเราทั้งสอง ก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบนะสน สนพยักหน้าอย่างกล้าหาญ เราจะไม่ปล่อยให้ความมืดในใจเราทำลายใครอีกแล้วนะพี่สอน ทันใดนั้น กระจกก็เปล่งแสงสีขาวมัว แล้วดึงร่างของสองพี่น้องเข้าไปในโลกอีกใบ โลกที่ทุกอย่างกลับด้าน โลกที่เต็มไปด้วยเงาและเสียงกระซิบ และตั้งแต่นั้นสองพี่น้องลืมตาขึ้นอีกครั้ง ในโลกที่เหมือนบ้านของเขา แต่กลับไร้สีสัน ทุกอย่างดูซีดจางเงียบงัน ไม่มีเสียงนก ไม่มีลมพัด มีเพียงเสียงฝีเท้าของเขาที่สะท้อนบนพื้นหินสีดำ ทันใดนั้น เสียงกระซิบก็ดังขึ้นจากทุกทิศ เจ้าไม่หล่อ เจ้ามันไม่คู่ควร เจ้าเป็นแค่เงาของพี่ชายเจ้าเท่านั้น เสียงนั้นพุ่งมาทางสน เด็กชายหยุดเดิน ใบหน้าเขาเริ่มสั่นระริก มีน้ำตาคลอเบ้า ราวกับทุกคำพูดที่เคยกดทับใจเขากลับมาทั้งหมด เจ้าเกลียดพี่ชายของเจ้า เจ้าริษยาเขา อย่าปฏิเสธเลย และทันใดนั้นเอง เงาดำมืดก็ผุดขึ้นจากพื้น เงานั้นมีใบหน้าเหมือนเขาเปียบ แต่มีตาแดงก่ำและรอยยิ้มบิดเบี้ยว มันคือเงาสน เจ้าคิดว่ารอยยิ้มเจ้าบริสุทธิ์งั้นหรือ ไม่ใช่เลย เจ้าก็แค่อยากให้คนชม เหมือนพี่ชายของเจ้า สนทิ้งตัวลงนั่งกับพื้น พยายามกลั้นน้ำตา แต่แล้วมีมือหนึ่งวางบนบ่าของเขาอย่างอบอุ่น สอนพี่ชายของเขายืนอยู่ตรงนั้น เออ ไม่เป็นไรนะสน พี่ก็เคยผิดที่ทำให้น้องรู้สึกแบบนั้น พี่เองก็หลงตัวเองอยู่ไม่น้อย แต่เรายังเป็นพี่น้องๆกันใช่ไหมหรือ คำพูดนั้นราวกับแสงสีทองสว่างวาบ เงาดำของสนกรีดร้องเสียงดัง ก่อนมันจะสลายหายไปเป็นผุยผง แต่ก่อนที่ทั้งสองจะได้โล่งใจ เสียงหัวเราะเย้ยหยันก็ดังขึ้นอีกครั้ง ฮ่าฮ่าฮ่าพวกเจ้าทำได้ดี แต่มันยังไม่จบง่ายๆหรอกนะ ครั้งนี้เงาอีกตนหนึ่งผุดขึ้นจากเงาของสอน มันสูงกว่า ใบหน้าหล่อเหลายิ่งกว่า มีท่าทางหยิ่งยโสและเย็นชา มันก้าวเข้ามาพูดกับสอนเสียงเข้มว่า เจ้าแค่อ่อนแอ ต้องการคำชม ต้องให้คนรัก ต้องให้คนบอกว่า เจ้าดีกว่าน้องชายของเจ้า สอนเขาขบฟันแน่น รู้สึกเหมือนถูกทิ่มแทงในใจทุกคำ เจ้ายังมองว่าตัวเองเหนือกว่าอยู่ใช่ไหม แม้แต่ตอนนี้เจ้าเองก็ยังคิดว่าตัวเองดูดีกว่าน้องชายของเจ้า ทันใดนั้น สอนหลับตา สูดลมหายใจเข้าลึก แล้วก็เปิดตาขึ้น ใช่ เจ้าพูดถูก ข้าก็เคยคิดแบบนั้น แต่ข้าเลือกที่จะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว เขาหันไปมองน้องชายแล้วยิ้มอย่างจริงใจ ข้าไม่ได้ต้องการคำชมอีกต่อไป แค่ข้าได้มีน้องชายที่กล้าหาญและจิตใจดีแบบที่น้องเป็น ข้าก็ภูมิใจแล้ว เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกจริง เงาของเขากรีดร้องแล้วระเบิดออกเป็นแสง ก่อนจะหายไปในอากาศ แล้วล่อของเงาริษยาก็เริ่มสั่น เสียงระฆังเบาๆ ดังขึ้นรอบตัว แสงสีทองค่อยๆ ห่อหุ้มร่างของทั้งสองพี่น้อง ตุ้ม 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 พวกเขาถูกปลดปล่อยจากแดนเงาริษยา ร่างทั้งสองลอยออกมาจากกระจกเงานั้น และกระจกก็ร้าวแตกเป็นเสี่ยงๆ ก่อนจะสลายหายไปอย่างสงบที่ใต้รากไม้ใหญ่พ่อศิลป์เรียบเข้ามากอดลูกทั้งสองแน่น แล้วน้ำตาก็ไหลออกมาด้วยความดีใจ พ่อภูมิใจในพวกลูกๆทั้งสองคนที่สุดเลยนะ หลังจากนั้นสองพี่น้องเปลี่ยนไป พวกเขาไม่เคยเอ่ยถ้อยคำบาดใจใส่กันอีก กลายเป็นเด็กที่ทั้งดีงามทั้งด้านจิตใจและการกระทำ ทั้งคู่มักจะช่วยชาวบ้านด้วยรอยยิ้ม สนเขาจะสานตะกร้าแจกผู้เฒ่าผู้แก่ ส่วนสอนจะใช้ความสามารถของตนทำของเล่นให้เด็กๆ ผู้คนในหมู่บ้านจึงกล่าวขานเรื่องราวของเขาไว้ว่า งามนำมีสองแบบ งามด้วยตากับงามด้วยใจ และสองพี่น้องคู่นี้มีทั้งสองอย่างครบถ้วน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความงามที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นที่คุณธรรมและจิตใจของเรา ใจที่อ่อนโยนจะสะท้อนความงดงามออกมาจากภายใน แม้ในใจเราจะมีความมืด แต่เมื่อเรากล้ายอมรับและเผชิญกับมัน ความดีงามก็จะเปล่งประกายออกมา ความงามที่แท้จริงไม่ใช่แค่สิ่งที่คนอื่นมองเห็น แต่คือสิ่งที่เรากล้าเป็นนั่นเองค่ะ ช่อง Niyom Nitan เสียงเล่าจบแล้วนะคะสำหรับวันนี้แอดและทีมงานต้องขอตัวลาไปแต่งเขียนสร้างสรรค์นิทานเรื่องต่อไปก่อนนะคะ และเพื่อนๆทุกคนสามารถกดเลือกรับฟังนิทานเสียงเล่าสนุกฟังเพลิดเพลิน ได้ที่ช่อง Niyom Nitan เรื่องต่อไปกันได้เลยนะคะ และถ้าหากฟังนิทานเสียงแล้วชอบนิทานเรื่องนี้ เพื่อนๆก็สามารถกดปุ่มขอบคุณ เพื่อมอบเป็นค่าขนมให้กับแอดและทีมงานได้นะคะ และขอฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และช่วยเป็นแรงผลักดันให้กับช่องของพวกเราด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ